ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเจ้าขาตอนนี้กำลังเร่งด่วนพี่น้องเอ้ยประวัติศาสตร์พี่น้อง บ่เคยยิบขันบักเบ่งเร็วขนาดนี้พี่น้องเย็บขันบักเบ่งทั้งหมดสิบสองอันพี่น้องจ๋า เริ่มทำงานตั้งแต่บ่ายโมงพี่น้องบ่ายโมงครึ่งเริ่มทำงานพี่น้อง ตอนนี้กำลังเปียตะขาบด้วยจ้าหรือว่ารัดข้อเนาะพี่น้องเนาะ เปียตะขาบหรือรัดข้อเพื่อจะมาใส่เอาตีนของขันบักเบ่งพี่น้องจ๋า เร่งมากเพราะอย่างลูกค้าเพิ่นสั่งเมื่อคืนนี่ก็สั่งด่วนเนาะจ้ะ สั่งด่วน สั่งยามมื้อคืนยามมื้อเว้นผู้ค้าไปไปเก็บพริกบ่ว่างหั้นนะพี่น้องจ๋า ก็เลยบ่ได้มีเวลาเฮ็ดเบิดมื้อเนาะคันมีเวลาเฮ็ดเบิดมื้อมันก็สิบ่ได้เร่งบ่ได้ด่วนก็สิเร็วอยู่แต่นี่โอ้เฮ็ดยามบ่ายพี่น้องจ๋าเนาะก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะได้เย็บไว้อันนี้ผู้ค้าให้เบิ่งพอคร่าวๆพี่น้องจ๋าบ่มีเวลาเนาะจ้าคันมีเวลาก็สิให้เบิ่งคักๆอยู่อันนี้เป็นขันบักเบ่งแปดทิศพี่น้องก็สิซ่านะเป็นขันบักเบ่งแปดทิศมักมีองค์แปดเนาะพี่น้องเนาะผู้ค้าเฮ็ดมักอ่าขันบักเบ่งแปดทิศให้แบบ ดูสวยงามแน่นะพี่น้องจ๋ามันก็เลยจะซ่ากว่าสี่ทิศเพราะว่าสี่ทิศก็จะรวดเร็วเนี่ยจักหน่อยเนาะเนี่ยก็พาพี่น้องไปเบิ่งตัวที่ประดับดอกไม้แล้วไอ้ นี่ก็คืออ่าที่เราเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะไม่อยู่ไก่ผู้ค้านั่งอันนี้อยู่ให้เบิ่งอ้อมๆเนาะ ให้ดูรอบๆเลยจ้าพี่น้องจ๋า บรรยากาศกับสิหกเยอะแยะจังหน่อยเด้อพี่น้องจ๋าเสียงกับสิอยู่ไก่เนี่ยเนาะบ่ได้ติดไมค์เนาะจ้า กรณีที่มันสั้นแบบนี้พี่น้องจ๋ารัดคอของเราเนาะมันจะบ่พอเราต้องการให้ยาวกว่านี้เราก็ต่อใบตองลงไปจ้ะ นี่ต่อใบตองลงไปแนวนี้จ้ะ บางคนก็สิบ่ฮู้จักเนาะจ้ะวิธีต่อใบตองเนาะใบตองก็สิมีแต่ฝุ่นเด้อพี่น้องเด้อที่พี่น้องแนมเห็นอยู่นี่บ่ได้เสร็จเลยพี่น้องจ๋าย้อนว่าเฮาฟ้าวเนาะ เฮาฟ้าวแล้วเฮาก็สิใช้วิธีลักไก่หรือว่าวิธีโจรวิธีโจรก็คือว่าเฮ็ดแล้วแล้วเฮาต้องเอาไปแช่ลงน้ำในกะละมังเนาะจ้ะนี่กะละมังแบบนี้จ้ะหันไปกะละมัง นี่เออแช่ลงกะละมังแบบนี้เพราะว่ากะละมังนี่เฮาได้ใส่สารส้มลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันก็จะดูดอ่าเศษสิ่งสกปรกหรือว่า
จ้าจ้า จ้า
นี่เปียไปเรื่อยๆพี่น้องพออันสุดท้ายที่เราเปียไปเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะดึงให้แน่นๆเด้อจ้าแล้วก็แม็กให้เรียบร้อยตัดส้นออกตัดสวยให้เรียบร้อยหลังจากนั้นดึงตัวนี้ออกจ้ะดึงทิ่มไปเลยจ้ะแล้วเอามือยัดเข้าไปจ้ะให้เป็นโบให้เป็นโพงแนวนี้ยัดลงไปแนวนี้แล้วก็ตัวนี้มาสวมใส่
จ้าสวัสดีจ้า
ฟ้าวพี่น้องเส้นยกๆเข้าเที่ยงก็ยังบ่ได้กินได้นี่ ฟ้าวแห้งหลาย หลังจากนั้นก็ใช้แม็กแม็กเข้าไปข้างในนั่นนี่จ้ะ จัดให้เป็นรูปวงกลมจ้ะพี่น้องจ๋าหลังจากนั้นเราก็เอาตัวนี้เสียบลงไป อยากแน่นพูด เสียบลงไปโอ้ยแน่นโพดพี่น้องเอ้ย ต่อใบตองพี่น้องเมื่อกี้มันสั้นโพดบ่พอดีเนาะนี่ยัดเข้าไปเลยชั่วชั่วนี่ ยัดเข้าไปแล้วกะ มันบ่พอดีวงกลมนี่น้อยโพดมันใส่กับตีนบักเบ่งยากผู้ข้าก็เลยเทศเพิ่มเขาอีกนี่ นี่ โอเคเลยจ้ะนี่ เราก็จะได้ขันบักเบ่งสวยๆเนาะพี่น้องเจ้าขาใบตองสีกับบ่เสมอกันปานใดพี่น้องส่วนละหกแล้วจ้าถ้าเบิ่งบัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าสิออกมาเป็นอะไรเนาะจ้า น้องเจ้าขาตอนนี้ก็เซ็ตเป็นที่เรียบร้อยเจ้าค่ะพี่น้องจ๋าเพื่อจะเสร็จได้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เวลาป่าไปหกโมงพี่น้องจ๋าก็ออกมาเป็นลักษณะประมาณแบบนี้เจ้าค่ะ ขันบักเบ่งน้อยเนาะพี่น้องเนาะผู้ข้าฟ้าวท่ายเพราะว่าหยังย้านบ่ทันแสงพี่น้องจ๋าพอบ่ทันแสงแล้วมันก็จะมืดเนาะพอมืดแล้วรูปออกมาก็สิบ่สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอะไรก็ฝากพี่น้องติชมเข้ามาเจ้าค่ะ ว่าสวยงามบ่เจ้าค่ะก็บ่ได้ถามลูกค้าคือกันว่าเอาขันบักเบ่งไปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ บ่ได้ถามคือกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจพี่น้องปองป่ายเบิร์ดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเนาะพี่น้องเจ้าค่ะสำหรับคลิปนี้ผู้ข้าก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าอยู่ดีมีแฮงเบิร์ดสุขุสุคนบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า